สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีมีนทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือส่งของขวัญส่งดาวนะคะ ให้กับอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทาง เอาไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หมอตั๊กแตนนะคะ ในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนั่นเอง นะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าการอ่านดวงนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงภาพรวมของชาวลัคนาและราศีมีนประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เท่านั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นดวงภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนบุคคล ดังนั้นแล้วนะคะ ขอให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ อย่ายึดถือเป็นดวงบุคคลของตัวของคุณเอง หากคุณอยากจะดูดวงนะคะ เฉพาะตัวของคุณเองเลยก็สามารถนะคะ ทักทาง inbox เพจอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนหรือ ไลน์ แอดนะคะ หน้าทางเพจเข้ามาได้เลยด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็จะมีค่าครูนะ เพื่อสอบถามค่าครูกันและนัดหมายคิวกันเพื่อที่จะดูดวงกันอีกทีหนึ่ง นะคะ และช่องของอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนนี้นะคะ เป็นการแบ่งรอบ เดือนนะคะ ตามหลักของทางโหราศาสตร์สากล ดังนั้นแล้วนะคะ ขอให้ยึดตามหลักของ หมอตั๊กแตนนะคะ ในการที่จะดูนะ ถ้าท่านไหนนะคะ รู้ลัคนาและราศีนะคะ ลัคนาราศีเกิดของคุณในแบบทางโหราศาสตร์สากล หรือโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็สามารถดูได้ทั้ง ราศีและลัคนาควบคู่กันไปได้เลยนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดความแม่นยำมากขึ้นนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขอให้พิจารณานะคะ อะไรที่ดีก็ขอให้ วางแผนที่จะ สร้างให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ แต่อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้นำไปรับฟังและไปปรับปรุงแก้ไขนะคะ เพื่อที่จะได้มีแนวทางป้องกันไว้ดีกว่านะคะ อาจจะเกิดหรือไม่เกิดกับคุณก็ได้ด้วยเช่นกันนะ เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้ฟังแบบสบายๆนะคะ รับรู้ว่าช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นจะดีกว่านะ ก็ ขอ Happy Birthday ชาวลัคนาและราศีมีนทุกๆท่านนะคะ เริ่มต้นปีเกิดใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้รอบอายุใหม่แล้วนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาและราศีมีนทุกๆท่านนะคะ เริ่มต้นด้วยพลังงานที่ดี สิ่งที่ดีๆนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมใจปรารถนา มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ พรั่งพร้อมไปด้วยกัลยาณมิตร และโอกาสต่างๆที่เข้ามามากมายนะคะ ให้ชาวลัคนาและราศีมีนได้ คว้าและ วางแผนสร้างชีวิตของคุณให้เติบโตเจริญก้าวหน้า ต่อไปอย่างยั่งยืนในอนาคต และขอให้ชาวลัคนาและราศีมีนทุกๆท่าน มีความหวัง มีศรัทธาในตัวเอง อยู่เสมอนะคะ ให้คุณมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งมากๆ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามให้มีโอกาสเข้ามาให้มีทางออกได้เสมอ มีเงินทองร่ำรวยเหลือกินเหลือเก็บ ตลอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะ ว่าเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ซึ่งเป็นเดือนเกิดของชาวลัคนาและราศีมีนหลายๆท่านนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะ ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างในเดือนนี้กันบ้างนะคะ ในเดือนนี้นะคะของชาวลัคนานะคะและราศีมีน มีไพ่ Major Arcana มาใบแรกนะคะ The Justice เออขอโทษค่ะ ใบแรก The Devil ใบที่สอง The Justice นั่นเองนะคะ เท่ากับว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีมีนนะ บอกได้เลยว่ามีเรื่องราวให้คุณตัดสินใจเยอะแยะมากมาย แล้วมีเรื่องราวต่างๆ ให้คุณได้ไปลงมือทำเยอะมากๆเลยนะคะ อะไรที่วางแผนคิดเอาไว้เนี่ย จะได้แบบเริ่มเอามาทำให้มากขึ้นนะคะ ได้ลงมือทำอย่างชัดเจนมากขึ้นนะ ไพ่ Justice มาเนี่ย ชาวลัคนาและราศีมีน คุณจะได้ทำอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นนะคะ ในการตัดสินใจต่างๆเนี่ย บอกได้เลยว่าถ้าเข้าประกวด อะไรนะ มีโอกาสสูงมากนะคะ ที่จะชนะ นะ ติดรางวัลขึ้นมา หนึ่งในสาม หรืออย่างน้อยต้องได้รางวัลอะไรสักอย่างหนึ่งกลับมานะคะ ผลจากการที่คุณน่ะ สามารถสร้างผลงานได้ เหนือกว่าที่เขาคาดหมายนะคะ หรือเข้าร่วมทีมงานมากที่สุด คุณก็เลยได้รับรางวัลผลงานตรงนี้เข้ามานั่นเองนะ ในเรื่องการเงินนะคะ ต้องระมัดระวังการกู้ยืมนะ ที่มากเกินตัวนะคะ หรือใช้จ่ายที่เกินตัวของคุณไว้ด้วยนะ ไม่งั้นแล้วเนี่ยจะเป็นปัญหาหนี้สินคาราคาซังนะ ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะ แต่ท่านไหนคิดที่วางแผนดีได้อย่างรอบคอบนะ กลับกลายเป็นว่าคุณนะคะ จะวางแผนให้มันจบ แล้วคุณก็จะปิดหนี้ได้มากที่สุดด้วย และท่านไหนที่คิดที่จะซื้อบ้านซื้อรถนะคะ กู้เงินกับธนาคารสถาบันการเงินต่างๆ ในเดือนนี้เป็นจังหวะเวลาที่ดีมากที่คุณจะได้รับขึ้นมานะคะ ความรักเนี่ยระมัดระวังนะคะ ในเรื่องเกี่ยวข้องกับมือที่สาม นะ มีคนเข้ามาชอบคุณนะคะ โดยที่เขาก็มีคนของเขาอยู่แล้วนะ และตัวของคุณเองอาจจะโสดนะ โสดแล้วไม่รู้เรื่องนะคะ เข้าไปอยู่ในจุดตรงนั้น แล้วกลายเป็นว่าโดน โดนตัดสินนะ ตาหน้าว่าเป็นคนที่ไปแย่ง คนของเขามาอีกทีนึงก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นดูให้ดีๆนะคะ ท่านไหนอยากจะมีบุตรในเดือนนี้นะคะ ต้องระมัดระวังให้ดีนะ อยู่ดีๆก็เข้ามานะคะ ปุ๊บปั๊บจดทะเบียนสมรสแต่งงานกันเลยแบบนี้นะคะ ระวังให้ดีนะ อยู่ดีๆปุ๊บปั๊บเลยนะ บอกไปก่อนนะคะ และไพ่แทนตัวคุณในเดือนนี้นะคะ เป็นไพ่เจ็ดถ้วย นะ ชาวลัคนาและราศีมีนทุกๆท่านคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีมีนค่อนข้างที่จะ มีแผนในตัวเองเยอะมาก แล้วตัวของคุณเองเนี่ยมีไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์เยอะมากๆเลยนะคะ เนี่ยแล้วหัวของคุณยังเป็นเดวิลอีกบอกได้เลยว่าเรื่องที่คุณอยากจะทำเนี่ยเยอะ ในหัวของคุณเนี่ยเยอะ แต่ยังไม่คิดที่จะลงมือทำอ่ะ มันได้แต่คิดอ่ะ คิดเป็นรูปเป็นร่างคิดขึ้นมาแต่ยังไม่ลงมือทำอ่ะ เพราะอะไร เพราะคุณขาดแรงจูงใจ นะคะ ขาดคนที่จะมาคอยนะ ผลักดันให้คุณได้ออกไปทำ ผลักดันให้คุณออกไปทำได้อย่างเต็มที่ให้มันชัดเจน แล้วก็มาสนับสนุนแนวคิดว่าคุณควรที่จะทำอะไรต่อไปดี เพราะทุกๆอย่างเนี่ย คุณอยากจะทำไปหมดเลย นะ แต่ติดปัญหาที่อะไรคะ เงิน เงิน หนึ่งในนั้นเนี่ยเรื่องเงิน สองคือความรู้สึกว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสามารถมากพอที่จะ ทำอะไรตรงนี้ได้นะคะ เปลี่ยนใหม่นะคะ ชาวลัคนาและราศีมีน ปีนี้ปีเกิดของคุณน่ะเป็นปีที่ดีมากๆนะคะ ถือว่าเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการที่ทิ้งอะไรที่ไม่ดีออกไปนะคะ แล้วก็ตัดสินใจให้ชัดเจน ทำให้ลุยให้เต็มที่นะคะ มั่นใจในตัวเองเนี่ยไพ่ Justice เข้ามา ยังมาคู่กับ Knight of Swords อีกนะคะ มี Devil เข้ามาอีกเนี่ย บอกได้เลยว่า ตัดสินใจให้ชัด มุ่งมั่นชัดเจนแน่วแน่นะ บอกได้เลย คุณจะทำได้อย่างสำเร็จ มากๆเลยนะคะ ผลงานของคุณจะเป็นที่ประจักษ์มากขึ้นนะ อย่าให้เจ็ดถ้วยของคุณทำงานโดยที่คุณไม่ทำอะไร ได้แต่คิด แล้วมันไม่ขึ้นมาเป็นรูปร่าง ถ้าคุณอยากจะให้เป็นรูปเป็นร่างก็อย่าลืมรีบลงมือทำนะคะ ทำไมถึงบอกว่าทำแล้วสำเร็จ เห็นความมั่นคงอยู่ตรงนี้ไหมคะ เนี่ย แต่สิ่งที่ไพ่บอกเนี่ยคือคุณน่ะ ไม่สามารถทำพร้อมกันทีเดียวได้หมดหรอกนะคะ เอาที่ใจคุณอยากจะทำขึ้นมาจริงๆ แล้วเลือกขึ้นมาสักหนึ่งอย่าง นะ เพราะตัวของคุณเองเป็นเจ็ดถ้วยเนี่ย คุณแบบ เยอะไปหมดเลย เยอะสิ่ง เรื่องบ้านก็อยากทำ เรื่องรถก็อยากมีงานเสริมก็อยากได้ อยากเรียนก็อยากเรียนแบบนี้นะคะ หลายอย่างเต็มไปหมด ไหนจะเรื่องลูก ไหนจะเรื่อง คนรักแบบนี้นะคะ มันเต็มไปหมดเลยพัวพันไปหมด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไพ่เลยบอกว่าคุณต้องจัดระบบระเบียบตัวเองให้ดีนะคะ balance ชีวิตตัวเองให้ดีด้วย นะ แล้วคุณจะทำทุกอย่างได้อย่างดีมากที่สุดนะคะ เลือกขึ้นมาอย่างเดียว นะทำมาก่อนอย่างเดียว อาจจะไม่ได้ถูกใจคุณหรอก นะคะ ไม่ได้อย่างใจคุณมากมายนักนะ แต่ก็ดีกว่าคุณไม่เริ่มทำอะไรเลยนะคะ พอคุณเริ่มทำแล้วปุ๊บเนี่ยก็อย่าลืม นะ รักษา ความสม่ำเสมอเอาไว้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ทำอยู่แป๊บเดียวแล้วคุณก็ทิ้งนะ ชาวลัคนาและราศีมีนนะคะมันไม่งั้นมันก็ไม่จบสักที นะคะ ไม่เริ่มต้นมันเป็นรูปเป็นร่างสักที เนาะ อัศวินดาบมานะคะ Justice มานะ สองคนนี้นะคะ อย่างที่บอกเขาเป็นคนที่ลุยเลยทำเลย โดยที่ถ้าคุณเตรียมพร้อมแล้ว หลักฐานชัดเจนแล้วเนี่ย ลุยเลยแล้วก็เหมือนกับหมกมุ่น มุ่งมั่นตั้งใจ ให้เต็มที่แบบ Devil นะคะ แล้วคุณจะได้รับโอกาสที่ดีเข้ามา เงินของคุณจะมาจากเดือนนี้เลยนะ ในสิ่งที่คุณไม่อยากทำนี่แหละ ในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเค คุณไม่มั่นใจ คุณ ทำไม่ได้นี่แหละ กลับกลายเป็น คนที่ให้เงินคุณมากที่สุด นะคะ ใครติฉินอะไรมาลองรับฟังเฉยๆ แต่อย่าเอามาคิดมากนะ คุณเก็บเอาไว้แค่ทบทวนพอนะคะ เนี่ยไม่ใช่ว่าเอามานะคะ แล้วก็มาบามตัวเองมา ดุตัวเองมาว่าตัวเองว่าตัวเองอ่ะไม่มีความสามารถมากพอไปเชื่อคำเขามากเกินไป จนขาดความมั่นใจของตัวเองนะคะ เอาแค่พอหอมปากหอมคอนะ คุณทำได้อย่างเต็มที่แล้วคุณต้องชมตัวเองบ่อยๆนะคะ งานคุณถึงจะสำเร็จไปได้ด้วยดีนะ ในเรื่องการเงินนะคะ เดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีมีน อย่างที่บอกว่าต้อง balance ให้ดีนะคะ เพราะว่าคุณมีแนวความคิดที่จะใช้ทำโปรเจกต์หลายๆโครงการนะ แล้วอะไรรู้ไหมคะ ในเรื่องการเงินคุณยังมีเพื่อนมาชวนให้ออกไปเที่ยวทำนู่นทำนี่ด้วยการ activity ร่วมกันกับผู้คนเยอะมากขึ้น ถ้าใครชวนให้คุณมาคิดลงทุนอะไรเนี่ย อย่าลืมศึกษาให้ดีก่อนนะคะไพ่ยังแนะนำว่าให้เก็บเงินไว้ก่อน นะ อย่าเพิ่งรีบที่จะลงทุนอะไรมากมาย ถ้าคุณยังไม่ได้รู้ลึกรู้จริง นะ แต่ว่าลงเพื่อความเกรงใจคนอื่นก็เตรียมตัวไว้เลยนะคะ ว่าจะขาดทุน นะ และทำเอกสารสัญญาให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ท่านไหนที่ให้ยืมเงิน ผู้อื่นหรือจะไปกู้เงินต่างๆเนี่ย ตรวจเช็คเอกสารสัญญาให้ดีนะคะ มันยังมีความไม่เรียบร้อยอยู่ นะ ถ้าอยากให้กู้ผ่านต่างๆเนี่ย ระบบบัญชี statement นะคะ อ่า อัตราดอกเบี้ย รายการสลักหลังต่างๆนะคะ อย่าลืมดูให้ดีนะ แล้วก็ดูข้อกำหนดแบ่งจ่ายเงินต่างๆของคุณให้ดีนะ ว่าคุณจะผ่อนไหวไหม ท่านไหนที่เป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่นะคะ อย่าลืมไปหาสถาบันนะ ที่สามารถเคลียร์หนี้นะคะ เรียกว่าอะไรนะ หมอคลินิกหมอหนี้อะค่ะคลินิกแก้หนี้เนาะหมอหนี้ต่างๆเนี่ยให้ช่วยเหลือคุณนะคะแล้วการเงินการเป็นหนี้ของคุณเนี่ยมันจะ จบ นะจบลงมาได้ด้วยดีนะคะถึงแม้ว่าตัวคุณไม่อยากจะไปแต่แนะนำว่าให้คุณไปเถอะค่ะสถาบันการเงิน คลินิกแก้หนี้นะต่างๆลอง negotiate คุยกับ บุคคลเหล่านี้นะคะแล้วคุณก็จะจ่ายเงินได้น้อยลง save และคุณจะสามารถมีเงินดูแลตัวเองได้อย่างยั่งยืนนะอยากกู้บ้านจะได้บ้านนะคะแต่บ้านเนี่ยขอให้ดูในงบประมาณที่คุณไหวนะเพราะคุณคิดที่จะซื้อเนี่ยมันมีหลากหลายมากและราคาแบบสูงกว่าเงินเดือนของคุณที่จะสามารถจ่ายได้อะมันเลยทำให้ แบงก์อนุมัติไม่ผ่านก็มีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วดูหลังที่มินิมอลเหมาะกับตัวคุณเองดีกว่า นะชาวลัคนาและราศีมีนนะคะท่านไหนที่อยากจะมูในเดือนนี้ นะคะ หนึ่งในทางของคนไทยนะคะก็ องค์พระมหา อ่าองค์บิดานะคะของ กฎหมายไทยนะคะองค์ละพี ใช่ไหม เจ้าฟ้าละพีนะคะถ้าจำไม่ผิดนะ ท่านเจ้าที่ที่บ้าน นะคะ ขอพรกับเจ้าที่เจ้าทางพระภูมิที่บ้านนะคนที่คอยปกปักรักษา บ้านของคุณอยู่ผีบ้านผีเรือนนะคะไปที่ไหนนะให้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางในที่สถานที่นั้นๆที่คุณไปนะคะแล้วขอให้ท่านช่วยเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางให้เจรจาค้าขายทำงานต่างๆราบรื่นได้อย่างประสบความสำเร็จให้มีคนช่วยเหลือนะคะแล้วคุณจะสำเร็จขึ้นมามากขึ้นนะ ใครที่มีการบนบานศาลกล่าวนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนไว้อย่าลืมไปแก้ นะอย่าลืมไปแก้ท่านตามแล้วนะคะไปแก้หน่อยนะแค่แบบคุณรับปากเอาไว้แล้วคุณไม่ไปทำอ่ะ แล้วคุณไม่ได้แล้วคุณไม่ทำเนี่ยท่านก็รอนะเพราะเหมือนการติดสินบนนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว อย่าลืมไปแก้ไขให้ดีนะคะ หากในทาง ฝั่งเทพจีนนะคะก็ องค์เปาวุ้นจิ้น นะเปาวุ้นจิ้นนะคะองค์ เทพเจ้ากวนอูนะคะ องค์ไฉเสิงเอี้ยปางบูแบบนี้นะคะองค์ที่ให้ความเที่ยงธรรมและเป็นคำต่างๆคุณสามารถไปขอพรได้เลยและศาสนาไหนก็ตามนะคะองค์ที่เป็นผู้คอยตัดสิน นะพิทักษ์ความยุติธรรมต่างๆนะคะคุณไปขอพรองค์องค์นั้นได้เลยนะคะอาจจะเป็นองค์เทวทูตมิคาเอลหรือทางหลักศาสนาท่านอื่นก็ได้ ทำบุญนะคะเกี่ยวข้องกับมูลนิธิโรคหัวใจ นะและบุคคลยากไร้ต่างๆนะคะใน พื้นที่การด้อยโอกาสนะคะเพื่อที่จะเสริมสร้างให้คุณได้รับเรื่องราวดีๆสิ่งที่ดีๆกลับมาเพิ่มขึ้นนะคะหัวใจนะสำคัญกับ ชีวิตของทุกๆคนหากเมื่อไหร่ที่หัวใจหยุดเต้น นะคะ คุณก็หมดลมหายใจนะดังนั้นแล้วการทำบุญบริจาคเกี่ยวข้องกับหัวใจนะคะเกี่ยวกับการช่วยต่อเติมเสริมสร้างชีวิตจะทำให้คุณมีชีวิตที่ยืนยาวนะคะและ มีความ อุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืนขึ้นมาด้วยเช่นกันนะหน้าบ้านนะคะถ้ามีอะไรที่มันรกรุงรังพันเกี่ยวไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้นะหรือสายฟงสายไฟก็อย่าลืมแก้ไขให้ดีนะคะแจ้งเจ้าหน้าที่รัฐมาทำให้ก็ได้นะเสียเงินนิดหน่อยนะคะเพื่อที่จะทำให้หน้าบ้านปลอดภัยและดูสวยงามเนาะกลางบ้านถ้ามีอะไรเสียหายเล็กน้อยแตกหักนะคะก็อย่าลืมซ่อมแซมให้ดี ในส่วนช่วงห้องน้ำนะคะถ้ามีน้ำขังนะบรรยากาศไม่ดีไฟไม่โอเคต่างๆเนี่ยก็อย่าลืมแก้ไขให้เรียบร้อยนะคะเพื่อที่จะทำให้การเงินของคุณเนี่ยสามารถโฟลได้มากขึ้นกว่าเดิม นะ อ่ะ เดือนนี้แนะนำอีกนิดนึงนะคะว่าให้บริจาคเลือดไว้หน่อยนะคะหรือ นะเอาเข็มจิ้มปลายนิ้วให้มีเลือดออกนิดนึงนะคะเป็นการแก้เคล็ดให้ตัวเอง ไม่มี ปัญหาเรื่องเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุนะคะเพราะมันมีไพ่สามดาบเข้ามานะอาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะที่ คุณไม่ทันตั้งตัวจากการเดินเหินหรือรีบทำอะไรต่างๆแม้กระทั่งการพักผ่อนน้อยนะคะก็ต้องปรับตรงนี้ให้ดีนะชาวลัคนาและราศีมีนถ้าคุณไปงานสังสรรค์เมาอย่าขับนะคะ มีปัญหาแน่นอนนะคุณอาจจะถูก จับ นะแล้วก็โดนปรับด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะ เรื่องสุขภาพเรามาระวังเรื่องความเครียดนอนไม่หลับ นะคะจากปัญหาหลายๆอย่าง มากมายรุมเร้าเข้ามามันเลยทำให้ชาวลัคนาและราศีมีนเนี่ย นอนไม่พอตัวของคุณเองคิดเยอะคิดมากนะคะหลายๆอย่างมันหงุดหงิดใจมันดูไม่ได้อย่างใจเยอะเลยหลังจากปีเกิดขึ้นมาเนี่ยเดือนเกิดของตัวเองเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันเป็นอย่างนั้นทำไมชีวิตฉันนู่นนี่นั่นไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะมันเลยทำให้ คุณนอนไม่หลับด้วยนั่นเองดังนั้นแล้วนะคะ เลิกโทษตัวเองก่อน นะอย่างแรกคือคุณน่ะเลิกโทษตัวเองก่อน เลิกเอาชีวิตตัวคุณเองนะคะไปเปรียบเทียบกับใครนะทำชีวิตของตัวคุณเองนะให้ดีให้ balance ให้มีความสุข นะคะแบบสามถ้วยออกไปหาอะไรทำออกไปเจอ activity ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆนะคะเปลี่ยนแปลงฮวงจุ้ยบ้านเก็บของทิ้งทำนู่นทำนี่ ปรับ นะปรับบรรยากาศพลังงานในบ้านใหม่นะคะจะทำให้คุณนอนหลับได้ง่ายสบายขึ้นนะอาจจะมีน้ำหอมนะคะปรับอากาศขึ้นมาหรือผ่อนคลายช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีมากยิ่งขึ้นนะระวังเรื่องโรคหัวใจเอาไว้ด้วยนะคะผ่าตัด เล็กๆน้อยๆนะในช่วงเกี่ยวข้องกับช่องท้องนะคะ แขนหรือขา นะดูแลตัวเองให้ดีนะคะเรื่องสุขภาพขาก็ดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะโดยเฉพาะ ร่างกายฝั่งซีกซ้ายนะขาซ้ายต่างๆนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีกินให้ระมัดระวัง นะ อย่ามัวกินเยอะกินมากเกินไปจนทำให้ มีปัญหาตามมาได้นั่นเองนะคะ และ ในเรื่องความรักของชาวลัคนาและราศีมีนอ่ะต้องบอกก่อนว่าสุขภาพนะคะ ท่านไหนที่อยากมีบุตรในเดือนนี้นะ มีโอกาสสูงมากที่จะมานะคะ เห็นไหมคะ สี่ไม้นะ แล้วมีเด็กเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการเฉลิมฉลองนะ แต่คราวนี้พอมาปุ๊บเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีการปกติธรรมชาตินะคะ หรือเสียเงินมา ระมัดระวังนะคะ เรื่องเกี่ยวกับ สุขภาพของตัวคุณแม่เอาไว้ด้วยนะคะ มันจะมีปัญหาสภาวะแทรกซ้อนอยู่ ดังนั้นแล้วต้องดูแลตัวเองให้ดี อยู่นิ่งๆนะคะ เตรียมความพร้อมการเป็นคุณแม่ให้ดีที่สุดนะ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณแม่และคุณลูกนะคะ และในเดือนนี้เรื่องความรักของชาวลัคนาและราศีมีนเนี่ยเลิกกันไปนะคะ เพิ่งเลิกกันมาไม่นานก็ยังตัดจบไม่ได้นะคะ ยังมีการคิดถึงคนรักเก่า คนในอดีตยังหวนเข้ามาวุ่นวายนะคะ กับตัวคุณนะ ไม่ไปไหนและตัวคุณเองก็ยังปล่อยวางจากเขาไม่ได้ คุณยังมีความรู้สึกว่าทำไมล่ะ ทำไมเขาถึงไม่เลือกฉัน ฉันมีอะไรไม่ดีตรงไหนหรอ ฉัน ไม่เหมาะสมกับคุณขนาดนั้นเลยหรอ หรือฉันทำอะไรให้คุณมากมายขนาดนี้แล้วอ่ะ ทำไมคุณถึงไม่เห็นค่าความดีของฉันบ้างเลย นะคะ บอกได้เลยว่า คนที่ไม่ใช่นะคะ ทำอะไรก็ผิดค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำดีแค่ไหน ถ้าคนเขาหมดใจ และเขารู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนของเขาแล้วอ่ะ คุณไม่ใช่คนที่ใช่ของเขาแล้วอ่ะ คุณทำยังไง ก็ไม่ได้ใจเขามานะคะ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องรู้คือ คุณต้องยอมรับความจริงนะ justice มาเนี่ย คุณดูหลักฐาน คุณดูบนพื้นฐานความจริง ไม่ใช่ตัวคุณเนี่ย มานั่ง คิดเยอะ คิดมากมาย คิดไปหวาดระแวงไปก่อน แล้วก็สร้างความหวังลมๆแล้งๆว่าเขาจะกลับมานะคะ ขอโทษที่พูดทำร้ายจิตใจเนาะ คนโสดนะคะ และคนที่เพิ่งเลิกล้างล้างลามาเนี่ย แม่หมออยากให้คุณเจอคนที่ดีนะคะ เพราะคนใหม่เนี่ย ถ้าคุณตัดใจได้เลยนะ บอกเลยว่าเดี๋ยวคนใหม่เข้ามาแล้ว นะ มีคนใหม่เข้ามาแล้ว หนึ่งไม้เท้ามา มาแบบปุ๊บปั๊บโผล่เข้ามาบุกจู่โจมคุณเลย แล้วคราวเนี้ย มีเสน่ห์มากด้วย ไม่ยอมปล่อยคุณเลยนะ คราวนี้ล่ะคุณ ชาวลัคนาและราศีมีน คุณจะไม่ทันตั้งตัวเลยล่ะ การที่คุณไปงานเลี้ยงกับคน กับเพื่อนฝูงกับวงสังคม นี้นะคะ หรือไปเที่ยวตามสถาน ที่บันเทิงต่างๆ ก็ต้องระมัดระวังตัวให้ดี คุณจะเจอคุณคนนี้ขึ้นมาได้ นะคะ ไม่อยากเจอก็จะได้เจอ อยากเจอจะไม่ได้เจอ อ่า เป็นสิ่งที่แปลกใจใช่ไหมล่ะ มันมีผลมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ระมัดระวังตัวเองให้ดี สี่เหรียญมาเนี่ย เป็นไปได้ระมัดระวังตัวเองให้ดีนะคะ อย่าพาตัวเองไปในที่อโคจร และทบทวนตัวเองให้ดีว่า สุดท้ายแล้วผลสรุปตรงนี้ ในเรื่องความรักที่เสียใจที่ผ่านมาเนี่ย มัน ผิดพลาดในตรงไหนนะคะ มันจะทำให้คุณ move on ไปได้ไวมากขึ้น ส่วนคนที่โสดสนิทเลยนะคะ คุณมีตัวเลือกเข้ามาเยอะแยะมากมายเลย ชาวลัคนาและราศีมีน แล้วมันกลายเป็นว่านะคะ อยากจะเก็บเธอเอาไว้ทุกๆคน นะคะ <laughs> คนนั้นก็ดี คนนี้ก็ใช่ คนนี้ก็สเปค คนนั้นก็คอย support อย่างนู้นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วชาวลัคนาและราศีมีน คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือก คุณก็เลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตัวคุณ นะคะ คุยไปก่อนก็ได้นะ คนที่เข้ามาแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีหน้าตาหน้าที่การงานที่ดี ดังนั้นแล้ว ชาวลัคนาและราศีมีน คุณก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะติด อ่า เรียกว่าอะไรนะ เด็ดขาดกับใคร จริงจังกับใครขนาดนั้นนะ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาอย่างที่บอกความรักที่ผ่านมามันไม่ work มันเลยทำให้ชาวลัคนาและราศีมีนขอเลือกไปก่อน แต่ฝั่งนั้นน่ะก็เร่งรัดมา ดังนั้นแล้วชาวลัคนาและราศีมีนคะ คุณค่อยๆดูว่าคนคนไหนเป็นคนที่รอคุณได้ คนคนไหนที่พยายามที่จะ รวบหัวรวบหาง เพราะอะไรนะคะ คนไหนที่เข้ามาด้วยความจริงใจแบบไหน แล้วค่อยๆคัดคนเหล่านั้นออกไป ให้เหลือคนที่เหมาะสมกับคุณนะ ตอนนี้ก็คุยๆไปก่อนนะคะ ส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ คุณสามารถตัดสินใจได้เลยว่าคนคนนี้นะคะ เหมาะสมกับคุณไหม คนคนนี้ที่คุณสืบมาแล้วเนี่ย เขาไม่มีใครจริงๆใช่ไหม จริงๆแล้วเขาก็พยายามที่จะทำอะไรให้คุณเห็นขึ้นมาชัดเจนอยู่แล้วนะ แล้วเขาก็เสมอต้นเสมอปลายมาตลอด แต่ตัวคุณเองอ่ะเลือกที่จะลังเล ไม่แน่ใจนะคะ ไม่อยากตัดสินใจนะว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้เพราะคุณกลัวเจ็บ ดังนั้นแล้วขอให้ทบทวนว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเขาหายไปจากชีวิตคุณนะคะ หรือคุณหายไปจากชีวิตเขานะ ผลมันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วถามใจของตัวคุณดูว่า ไหวไหม ใช่ไหม รู้สึกยังไงบ้าง แล้วตัดสินใจดูนะคะ แล้วคุณจะได้รับคำตอบที่แท้จริงจากใจของคุณ เนาะ ถ้าเกิดยังไม่ได้จริงๆ ยังรู้สึกว่าไม่โอเค คนคนนี้ยังมีความเอ๊ะเอ๊ะในสัญชาตญาณของคุณอยู่ คุยต่อไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องรีบนะ เดี๋ยวคุณก็เจอเข้ามาอีกนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนกันนะคะ หรือเป็นสามีภรรยากันระวังเรื่องมือที่สามเข้ามาและการหวาดระแวงหึงหวงต่างๆนะ จะทำให้เกิดปัญหา นะคะ เกี่ยวข้องกับ ความรักของคุณขึ้นมาได้ มีปากเสียงขึ้นมาได้นะ ชาวลัคนาและราศีมีน สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกคือคุณอย่ามโนไปเอง คุณดูหลักฐานก่อน ถ้าคุณรู้สึกว่าแฟนของคุณมีความเอ๊ะ มีมือที่สามปุ๊บเนี่ย อ่า ไพ่ justice มานะคะ รวบรวมหลักฐานเลยค่ะ จับให้ได้คาหนังคาเขาแล้วฟ้อง นะ คุยกันให้รู้เรื่องก่อน คุยกันแล้ว คุยไม่ได้ คุยไม่รู้เรื่อง ไม่เคลียร์ ไม่จบนะคะ เขาไม่เลิก ฟ้องค่ะ ฟ้องเลยนะ ใช้อำนาจศาลต่างๆนะ เตรียมหลักฐานให้ดี ใครหลักฐานแน่นหนาสุด นะคะ คนนั้นชนะ นะ สี่เหรียญเนี่ย อย่ามัวแต่ทำตัวนะคะ น้อยอกน้อยใจแบบห้าเหรียญ นะสี่เหรียญเนี่ยเก็บหลักฐานให้ดี ให้นิ่งๆ อย่ากระตกกระตากนะคะ หาเพื่อนร่วมทีมงานต่างๆ ช่วยให้ที่บ้านช่วยให้ ลูกช่วย นะคะ ให้คนรอบตัวช่วยนะ แล้วคุณจะสำเร็จนะคะ ส่วนท่านไหนนะ ที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วแบบมีแผนที่จะวางแผนแต่งงานอะ แต่ยังไม่ได้ตอบตกลงไม่ได้นู่นนี่กันสักทีอยู่ดีๆนะคะ บอกเลยว่าโดนลูบหัวลูบหางนะ เพราะว่ามีเบบีเข้ามา โดยที่คุณไม่ทันคาดคิด นั่นเองนะคะ เลยทำให้ได้เกิดการจัดงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสจดทะเบียนแต่งงานกันอย่างปุ๊บปั๊บว่องไวด้วยนั่นเอง ดังนั้นแล้วขอให้ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะคะ ถ้าท่านไหนยังไม่พร้อมนะ อย่างที่บอกว่าอย่าลืมคุมกำเนิดเอาไว้ให้ดีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าองค์ Monkey King นะคะ ไพ่ขององค์ Monkey King Tarot and Oracle นะ ต้องการแนะนำและบอกอะไร The Mystical Monkey King Tarot นะคะ ต้องการแนะนำและบอกอะไรชาวลัคนาและราศีมีน ในเดือน มีนาคมนี้กันบ้างคะ ใบแรกนะคะ เปิดใจรับฟังนะเห็นไหมใบแรกมาคือคุณก็ต้องเปิดใจที่จะรับฟังแล้วว่าเรื่องราวต่างๆที่มันเข้ามาหาคุณน่ะ มีอะไรเข้ามาบ้างเกิดขึ้นได้อย่างไร เป็นปัญหาจากอะไร คนของคุณเป็นยังไง มีต้นสายปลายเหตุมาแบบไหน นะคะ ฟังให้ชัดเจนนะ ฟังอย่างมีสตินิ่งเข้าไว้นะคะ Strength มาเนี่ย ต้องเป็นคนที่สุขุมนุ่มลึกนะคะ ใช้ความอ่อนโยนอ่อนหวาน ความมีเมตตา ความดีต่างๆ ในการที่จะสงบ ปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นนะ และใบสุดท้ายนะคะ judgment นะ แล้วค่อยตัดสินใจอีกทีนึง นะคะ ว่าจะให้เดินหน้าต่อไปอย่างไรนะ ต้องบอกเลยว่า judgment มาในแบบนี้นะคะ ใครที่ใช่จะยังอยู่ คนที่ไม่ใช่จะออกไปนะคะ ท่านจะปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไป และตัวคุณจะได้รับความกระจ่างที่มันมากขึ้นด้วยนั่นเอง นะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ส่งของขวัญส่งดาว หรือ Promtpay ให้กับ หมอตั๊กแตนในช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนได้ทุกๆช่องทางเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้หมอตั๊กแตนในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกัน หรือถ้าคุณนะคะอยากจะดูดวงส่วนตัวนะ ก็สามารถ inbox เข้ามาถามค่าครูนะคะ และนัดหมายวันเวลาในการดู ดวงกันได้นะ ยังไงก็ขอให้เดือน เกิดของชาวลัคนาและราศีมีนในเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่ชาวลัคนาและราศีมีนได้ รับฟัง ได้เข้าใจ ได้เรียนรู้เหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามาแล้วนำมาปรับใช้ให้ชาวลัคนาและราศีมีน เติบโต สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองในเรื่องเริ่มต้นชีวิตใหม่นี้ด้วยความยั่งยืน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ